อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินาค่ะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราไปเที่ยว Lübeck กันด้วยตั๋ว9ยูโรทั่วเยอรมันต่อเดือน วันนี้เรามาทำความรู้จักเมืองนี้และมาทำความรู้จักแลนด์มาร์คของที่นี้กันนะคะ Lübeck เป็นเมืองท่าที่สำคัญ เมืองนี้เดิมอยู่ในกลุ่มสันนิบาตฮันเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ เป็นที่สองของรัฐชเลสวิชโฮลสไตน์ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเยอรมนี และยังเป็นเมืองที่คล้ายกับเมืองหลวงของสันนิบาตฮันเซอร์ อยู่เป็นเวลาหลายร้อยปี ความสำคัญที่ว่านี้และการมีสิ่งก่อสร้างที่เป็นสถาปัตยกรรมกอธิกอิฐทำให้ Lübeck ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกในปีค.ศ. 1987 Lübeck ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำทราเวอร์ที่เป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมนี บนฝั่งทะเลบอลติก ส่วนที่เก่าที่สุดของเมืองเป็นเกาะล้อมรอบด้วยแม่น้ำทราเวอร์ ประตูอิฐยุคกลางที่ได้รับการบูรณะอย่างสมบูรณ์ มีพิพิธภัณฑ์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของเมืองโดยเฉพาะ Holstentor ถูกสร้างขึ้นระหว่างปี 1464 และ 1478 โดยนายช่างก่อสร้างเมืองเฮนริช เฮมสเตด ตามแบบจำลองของชาวดัตช์และตั้งแต่เริ่มแรกไม่เพียงแต่ทำหน้าที่ในการป้องกันเท่านั้น แต่ยังเพื่อการเป็นตัวแทนอีกด้วย ตัวอาคารเป็นระบบหอคอยคู่ ซึ่งประกอบขึ้นจากหอคอยทรงกลม ทรงพลังสองแห่งที่มีหลังคาทรงกรวยระแนง ซึ่งตรงกลางเป็นปีกกลาง ซึ่งมีประตูโค้งมนตั้งอยู่ ซึ่งครั้งหนึ่งทางเข้าเมืองเคยนำไปสู่ประตูโฮลสเทน มีสองมุมมองที่แตกต่างกัน ภายนอก Holstentor ดูแข็งแกร่ง ความประทับใจครั้งยิ่งใหญ่ของอาคารนี้เกิดจากหอคอยอันยิ่งใหญ่สองแห่ง ซึ่งสูง 3.5 เมตร เหนืออาคารกลาง ในมุมมองของสถานการณ์การต่อสู้ที่คาดไว้ ฝั่งสนามแทบไม่มีช่องว่างเลย ผนังด้านนี้ซึ่งมีความหนา 3.5 เมตร มีช่องโหว่และมีหน้าต่างบานเล็กเพียงไม่กี่บานเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุม
ด้านข้างก็จะเป็นแม่น้ำ
พาไปเที่ยวชม โลกใบกลมๆมีอะไร มากมาย ผู้คนมากมาย
เป็นท่าเรือเล็กๆนะคะ
สีสันสวยงาม จินา จากบ้านมาไกล ดามควานแดนใต้มาอยู่ในเยอรมัน มาสร้างสรรค์ เมนูน่าทานมาแลคน
ดูผู้คนนะคะ อาบแดดอยู่ข้างหลังนู้น คือเยอะมากเลย อากาศดีมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ ตรงข้างหลังจินาไม่เข้าใจเหมือนกันที่เขาเขียนปีพศแปลว่าอะไร ด้านหลังก็สวยเหมือนกันนะคะ
มาสร้างแรงบันดาลใจ เรียนรู้ วัฒนธรรม บินลัดฟ้าคลาม ข้ามโลกมาไกล จะอยู่ บนพื้นดินใด รอยยิ้ม ก็ยังจะพิมพ์ใจ จากจินาแม่บ้านไทย ในเยอรมัน ปันสุขสร้างสรรค์ ด้วยกันทุกวันที่นี่แม่บ้านเยอรมัน บายจินา แม่บ้านเยอรมัน บายจินา จินา บายจินา
ตรงจุดที่จินาอยู่นี้ก็จะเป็นตรง
บายจินา บายจินา
กันข้ามกับ ประตูชัยเมื่อกี้นะคะ
จินา บายจินา
ก็จะมีศูนย์การค้าด้วย
บายจินา
จะมีขายสินค้า
บายจินา แม่บ้านเยอรมัน
ราคาก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะทุกคน
บายจินา
เป็นร้านค้าขายเสื้อผ้า เขาจัดแบบโบราณมากเลยนะคะ ดูแบบซูมนิดนึงนะคะ สูดอากาศสดชื่นมากเลยแถวนี้ ดูข้างหลังนะคะ เห็นหน้าพี่หน้าใหญ่มาก เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ เราเดินมาจากด้านหลังนั้นนะคะ มีรถเมล์ผ่าน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เราเดินมาจากด้านหลังของประตูชัยนั้นนะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอตัวเมืองนะคะ เป็นตัวเมืองของ Lübeck เดินมาก็ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ทุกคน เวลาจะเดินทางมาแถว Lübeck ก็จะใกล้กับสถานีรถไฟด้วย ก็สามารถเดินเที่ยวได้ครบวงจรเลยนะคะ ตรงมุมเมืองของเขาตรงในเมืองของเขาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ไม่ค่อยน่าสนใจอะไรมากมาย แต่ก็เป็นเมืองที่เงียบนะคะ ในช่วงของเวลาคริสต์มาสก็จะมีการจัดแสดง ต่างๆได้อย่างสวยงามมากเลยนะคะ มีรถเมล์ผ่านมาเรื่อยๆเสียงดังมากเลย ก็ประมาณว่า ก็โชคดีที่สามารถที่จะมาเที่ยวได้ในช่วงนี้ช่วง ตั๋วรถไฟราคาถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมีภาพทะเลภาพวิวทะเลให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่าทะเลเมืองนอกเป็นยังไง ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ก็ ผู้คนออกเดินทางผู้คนออก มาตากอากาศกันเยอะแยะถึงจะไม่มีตั๋วรถไฟ ราคาถูกก็มีผู้คนออกมาเดินเล่น ออกมาสูดอากาศเที่ยว เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเห็นด้านข้างนี้สวยงามมากเลยนะคะ ตรงมุมข้างหลังนี้สวย เดี๋ยวดูมุมข้างหลังนะคะ เขียวนะคะข้ามถนนค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็จะมีน้ำพุเปิดให้เด็กๆได้เล่นน้ำกันนะคะ เด็กๆสนุกสนานเฮฮามากกับน้ำพุ เด็กๆสนุกสนานมากเลยนะคะกรี๊ดกราดกันมาก ดูสภาพในตัวเมืองของ Lübeck นะคะดูเงียบเหงามากเลย เป็นเมืองเล็กๆที่สวยงามนะคะทุกคน จะมีครบหมดทุกอย่างทั้งมหาวิทยาลัยทั้งอะไรสิ่งต่างๆคือมีครบหมด เป็นเมืองเก่าด้วยนะคะทุกคน เมื่อก่อนรู้สึกว่าจะเป็นเมืองหลวงของรัฐ ชเลสวิชโฮลสไตน์แต่ปัจจุบันอยู่ที่คีล จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ น้ำพุใหญ่สวยงามอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ ดูจุดน้ำพุของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูน้ำพุใกล้ๆ เจอเพื่อนแล้วค่ะ เมืองนี้มีมุสลิมเยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน น้ำพุเริ่มลดลงแล้ว เดี๋ยวเราไปดู โบสถ์ที่หนึ่งนะคะ ที่เขาทำหอคอยสูงคู่สวยงาม อยู่ข้างหน้านะคะ นี่เลยนะคะ ที่ดูยอดสูงๆตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ชัดๆ อันนี้เลยนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลย จะมีหอคอยสูงอยู่ ตรงสีเขียวนะคะ ดูภาพข้างหน้าตอนนี้กลายเป็นสีฟ้านะคะ สวยงามมากเลย เป็นสีแบบแววขึ้นมาเป็นสีฟ้าเด่นชัดมากเลยนะคะ ดูแบบชัดๆนะคะ เขาเปิดไฟแสงสีฟ้า ว้าว เป็นภาพตอนกลางคืนนะคะ ตรงแม่น้ำ โห ภาพชัดสวยงามมากตอนกลางคืน ตรงจุดที่จะต้องขึ้นรถที่ ร่วมบริการนะคะ วันนี้ไม่มีรถไฟ แต่ต้องขึ้นรถบัสแทนนะคะ คนเยอะมากเลย ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าทุกวันเวลา 10.00 น.เวลาในประเทศเยอรมัน และ 15.00 น.เวลาในประเทศไทยค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกๆวัน บ๊ายบายค่ะ